สวัสดีทุกท่านชมไปบ่นไป คราวนี้มาเล่นอุปกรณ์สำหรับพวก content creator คนที่ชอบถ่ายรูปครอบครัว เก็บเป็นความจำนะครับ แล้วก็เอามาตัดยำขึ้นมาในคอมเราอีกทีหนึ่ง ทาง Insta เขาส่งมาให้ผมรีวิว ทั้งหมดเนี่ยเป็นของที่ผมไม่เคยเห็นและน่าสนใจมาก จริงๆ ไม่ได้ชอบเล่นกล้องหรอก ผมชอบถ่ายรูป เวลาดูรูปสวยๆ วิวสวยๆ มันรู้สึกพิเศษสำหรับผมเราสร้างมาสวย ผมก็ชอบดูแล้วก็อยากจะเก็บภาพฝึกมาหลายปีแล้วค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ทีเนี้ยไอ้นี่ตัวเนี้ยผมซื้อเองบังเอิญมันคือยี่ห้อ Insta ซื้อปั๊บวันรุ่งขึ้นเขาบอกเฮ้ยมีจะให้รีวิวก็เลยไม่ได้ของฟรีมาไม่เป็นไร นี่คือตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Insta สามหกศูนย์ Go Ultra ตัวนี้เป็นตัวที่พิเศษตรงไหนรู้ไหมกดปุ่มนี้ปุ๊บ ดึงออกมาแม่เหล็กสูงมาก เสร็จแล้วก็ ติดที่ตัวผมมีแรงดึงดูด คนมีเสน่ห์มันดึงดูดนะครับ มันมีแม่เหล็กอยู่ข้างในเนี่ยมันมีที่ห้อยอยู่สร้อยคอเอาไว้ห้อย ไอเนี้ยมุมมองเหมือนกับคนมองขณะที่เดินไป แทนที่มานั่งถ่ายเงี้ยกดปุ๊บมัน record เนี่ยไฟแดงจะขึ้นเดินไปเรื่อยๆ มันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ เก็บภาพแล้วเดี๋ยวค่อยดึงภาพมาตัดต่อ เพราะว่าจะเห็นข้างหน้าเนี่ยตลอดเวลามุมค่อนข้างจะกว้างมาก มันจะมีภาพขึ้นที่ตรงนี้ด้วย สามารถที่จะดูได้ว่าเอ้ยเราชอบมุมนี้หรือเปล่าดูจากตรงนี้ได้นะครับไอ้นี่ตัวสีขาว Insta สามหกศูนย์ Go Ultra แต่เป็นสีดำนะครับเป็นอีกสีหนึ่งเดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูว่าในกล่องเล็กๆเนี่ยมีอะไรมาให้นะกล้อง สี่ เค ถือว่าเป็นมาตรฐานสมัยนี้นะตัวเนี้ยมีกันสะเทือนมันจะไม่สั่นเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดู ปุ๊บ นี่เนี่ยกล่อง packaging สวยนะมันแยกออกมาเลย ตัวนี้น่าจะมีแม่เหล็กอยู่ Think Big เปิดมากล่องมีอะไรให้บ้างครับ ขอดูนิดหนึ่งมีสายเคเบิลให้นะครับ มีสายชาร์จให้ แล้วก็มีตัวที่ห้อยคอไว้ให้ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี่ครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยตัวเคสจะเอาไว้ อย่างนี้จออยู่ตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวหนีบ เรากดตรงนี้ปั๊บ เอามาหนีบกับตรงนี้ก็ได้ เราจะหนีบเสื้อก็ได้หนีบหมวกก็ได้ เพราะฉะนั้นในกล่องจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือต่างๆ นานา นี่คือกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Ultra นะครับ ซึ่งผมว่าเป็น innovation ที่ดีมากเลยชอบมาก ผมรอที่จะเล่นอันนี้เยอะเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งถือกล้องแล้วก็ถ่ายวิวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ความละเอียดของตัวกล้องเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมแปลว่า smooth โอเคเลยนะครับ ชาร์จเต็มๆเนี่ย สองร้อย นาที สาม ชั่วโมง ชาร์จไวเลยนะ ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ยภายใน สิบสอง นาที นี่ชาร์จเร็วเหมือนรถเลยนะ ถ่ายที่แสงน้อยได้เพราะมีชิป เอ ไอ คอยช่วยทำให้ภาพไม่คลุมเครือเนาะข้อดี หนึ่ง สะดวกอย่างที่ผมบอกผมวางอย่างนี้แล้วผมไปไหนต้องไม่อะไร สอง มันมี gyroscope หก แกนอยู่นะครับ ซึ่งมันจะ balance ทุกอย่างมันมันก็จะไม่สะเทือน ข้อ สาม มี เอช ดี อาร์ แปลว่าในที่แสงน้อยแสงมากเนี่ยสีมันจะเกลี่ยกันแล้วมันจะเห็นทั้งแสงน้อยแสงมาก สมมติมันเป็นหน้าต่างอยู่เงี้ยเราถ่ายปั๊บหน้าต่างแซดออกมาเลย ข้างในนี่มืดไอ้นี่มันจะเกลี่ย เอช ดี อาร์ ให้พอดีพอดีนะครับตัวเนี้ยเวลาแยกออกมาจากไอตัวเคสมันซึ่งมีจอเนี่ยสามารถอยู่ได้ เจ็ดสิบ นาที ถ้าประกบจอและถ่ายอยู่ได้ สองร้อย นาที จอเนี่ย flip ขึ้นมาดูได้ สมมุติเราจะเซลฟี่แปะกล้องไว้ตรงนี้ โอ้หล่อตรงเนี้ยดูได้นะครับ มันทำคอนเทนต์เป็น vlog ของตัวเองได้คุยได้ แล้วก็ stabilization ได้ด้วย ข้อ ห้า Pure Video เหมาะกับการถ่ายทำในแสงน้อย ตัว เอ ไอ เนี่ยทำให้ภาพมันสว่างมันชัดขึ้น grain น้อยลง ทุกอย่างมันอัตโนมัติหมด ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยนะครับ ภาพวิดีโอได้ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ภาพนิ่งได้ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซล ภาพนิ่งถ้าเราถ่ายเนี่ยข้อมูลเยอะเราสามารถตัด crop ได้ แล้วก็เลือกเฉพาะจุดในในเฟรมได้ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ อีกอันนึงที่ก็คือมุมมอง อันนี้รู้สึกว่า ร้อยห้าสิบ กว่าองศา ถือว่าเป็นมุมที่ค่อนข้างจะกว้างมาก ใครอยู่ข้างหน้าเรานะเราเก็บได้หมด อันนี้พัฒนากว่ารุ่นเก่าก็คือรุ่นเก่ามันจะเป็น internal storage ไอ้ตัวเนี้ยเราเลือก เอส ดี card ใส่เข้าไปเลย กี่กิกอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เรา Insta Micro เอส ดี card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เอส ดี เอ็กซ์ ซี เอ หนึ่ง วี สามสิบ ซีรีส์พวกนี้อันนี้ใส่ได้เลยนะครับ มี ร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วแต่เราจะเลือก Micro เอส ดี card อันนี้ผมคิดว่าใช้ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะ แต่เขามีของเขาเองด้วย น่าจะ compatible กับตัวนี้สูงมากนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นตัวเล็กใช่ไหมบางทีหาย ใครไม่ใช้ iOS ของ Apple เนี่ยสามารถที่จะ Find My แล้วก็หา เฮ้ยไปลืมไว้ตรงไหนว่าตามได้นะครับ แล้วก็อีกข้อดีเนื่องจากเป็น Action Cam เนี่ยกันน้ำลึกได้ สิบ เมตร เพราะฉะนั้นห้อยไว้แล้วกระโดดน้ำแล้วก็ว่ายน้ำไปเนี่ยมันก็จะถ่ายใต้น้ำได้ด้วยนะ สวยเลยนะครับ มีตัวแปะสร้อยคอตรงนี้นะครับ มีตัวหนีบ มีตัว body ของมันและมีจอ ข้างหลังนี่มี option เพียบเลย ดึงมาให้ดูแล้วกัน อ่ะ ตัวแรกเลย ตัวนี้เหมือนตัวดูด แล้วก็มี Quick Snap สามารถที่จะแปะตรงกระจกเลย แล้วก็เป็น Action Cam ให้มาดูเราได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ Action Mount เอาไว้ใส่กล้องเนี่ย เสร็จแล้วไปใส่ตรงจักรยานเป็น Mount หรือตรงนู้นตรงนี้ได้ ไอ้นี่พิเศษมาก Ring Remote เป็นตัวรีโมทเดี๋ยวลองแกะตัวนี้ดูดิ ตัว ring เนี่ยมันจะเป็น elastic เป็นผ้ายืดๆนะ ตัวนี้ก็เป็นแถมให้อีกอันหนึ่งเผื่อจะขาดนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ แตะเดียวเนี่ยมันก็จะ record ไม่ต้องมากดตรง record ตรงนี้ เราเดินกับลูกเนี่ยจูงๆอยู่ เฮ้ย ข้างหน้าสวยอะกดปุ๊บมันก็ถ่าย เราก็ดูว่าเป็นสีแดง กดอีกทีหนึ่งเลิกถ่ายง่ายนะครับ ใส่ไว้ในมือประมาณนี้นะครับ แหวนนี้นะครับสามารถ control กล้องเนี่ยไกลได้มากที่สุดในประมาณ ยี่สิบ เมตร ฉะนั้นเราเอาไอ้ตัวเนี้ยแปะเข้ากับไอ้ตัวนี้ เสร็จปั๊บผมวางนี่ แล้วผมกดไงเฮีย สวัสดีครับ ไอตัวแหวนเนี่ยนะครับใช้ไปใช้มาเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาด้วยมันเป็นตัวที่เขาให้มาเพื่อชาร์จ ใส่ปั๊บเสียบ ยู เอส บี-C ชาร์จได้ แหวนนี่เข้าท่ามากนะ อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ Quick Release ก็คือการที่เราจะแปะอะไรง่ายๆ เห็นมันมากับไอตัวนี้ตัวเกี่ยวข้อเกี่ยวกับตัวแฮนด์ท่ออะไรทั้งหลายเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวติเกี่ยว เสร็จตัวนี้คือตัว Quick Release เสียบเสร็จปั๊บผมแปะ แปะตัวเล็กนี้เป็น magnet ก็ได้ ไอตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีขาอยู่ สองอัน ผมสามารถที่จะแปะตรงนี้เลยปุ๊บได้ทุกมุมนะครับ ไอตัว Quick Release เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวฟิลเตอร์ทำให้มืดลงมืดลงมืดลง เช่นเราไปถ่ายตอนเที่ยงเนี่ยแดดจ้ามากเลยเราไปข้างนอก แต่ว่าอยากจะให้มันดูภาพสวย เราใส่ฟิลเตอร์ให้มันมืดลงนิดนึง ฟ้ามันก็จะสีฟ้ามากขึ้น โทนมันจะสวยขึ้น เราต้องการให้เข้มหรืออ่อนขนาดไหน แล้วแต่เราชอบ อันนี้เป็นตัว tripod มีที่หนีบของ Action Cam เอากล้องเนี่ยใส่เข้าไปในเคสนี้ ใส่เข้าไปใส่ Quick Release เข้าไปก็ได้ กล้องใส่เดินถือได้เลย ตรงตูดเนี่ยสามารถที่จะดึงออกมา แล้วก็มี tripod สามารถวางบนโต๊ะ แล้วก็ไลฟ์สดได้หรืออะไรได้เลยเต็มที่นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น Insta สามร้อยหกสิบ Go Ultra Option เนี่ยผมพูดมาเนี่ยเพียบเลยนะครับ ง่ายสะดวกเหมาะกับทุกคนที่อยากจะถ่าย ถ้าไม่อยากถ่ายก็ไม่เหมาะกับมึงแล้วละบวกกับมันมีกล้องเนี่ย ตัว handle ตัวนี้กันลื่นด้วยนะ กดชัตเตอร์แล้วก็ยิงภาพ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลได้ มุมกว้างนะครับเล็กๆได้ แต่ฟังก์ชันหลักๆนะ ผมว่ามันสามารถโยกมุมเปลี่ยนมุมมองของการที่เราจะถ่ายตัวเราเอง และถ่ายคนนู้นคนนี้ได้ ไม่ใช่แค่ตัวสายห้อยตัวนี้นะ มันใช้หลายฟังก์ชันมากถ่ายได้แบบง่ายๆ แล้วก็นานๆ แล้วก็หลายๆ มุมง่ายๆนะครับ อันนี้ดี ขอบคุณ Insta สำหรับตัวนี้ชอบมากนะครับ มีสีขาวสีดำสองสีให้เลือกนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้ที่หยิบให้ดูก่อนเพราะอะไร เพราะว่าผมใช้ตัว Insta สามร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สี่ รุ่นก่อนรุ่นนี้ ตัวนี้ X ห้า ออกมาแล้วได้ข่าวว่าแจ๋วมากนะครับ ฟังก์ชันเดียวกัน ถือว่าเฉยๆ มันจะถ่ายด้านหน้าและด้านหลังอย่างละ สี่ เค เป็น แปด เค ข้างหน้า สี่ ข้างหลัง สี่ แล้วมา stitch รวมกันตรงกลาง รอยต่อแทบจะไม่เห็นนะครับ ฉะนั้นเวลาเราโหลดเข้ามาในคอม เราอยากจะเอามุมไหนเนี่ยเราก็ดูก่อนเลย play ไปแล้วก็เลือกมุมที่เราจะเห็นภาพนั้น ไม่ต้องมานั่งว่าต้องเซตมุมนี้ไม่ต้องมาช่าง ไม่ต้องมันกว้างเลยนะครับ จะออกไปไกลแค่ไหนแล้วก็ลงมาได้แค่ไหนไม่มีปัญหานะครับ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัวนี้กับตัว เอ็กซ์ สี่ คืออะไรงง สิ่งแตกต่างคือข้อแรกแบตเนี่ยถ่ายได้นาน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นาที สาม ชั่วโมง เต็มๆ นานๆอ่ะผมแกะให้ดูเลยกันมีอะไรบ้างอยากจะเห็นข้างในละ เปิดมาปูมหน้าตาเนี่ยแทบจะเหมือนตัว สี่ เลย ตัวนี้เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นรับแสงได้มากขึ้น แปลว่าในที่แสงน้อยถ่ายได้ดีขึ้น ไม่มี grain เยอะนะครับ ข้อที่แตกต่างอีกอันนึงก็คือว่าชิปใน X ห้า เนี่ยมันมีชิป เอ ไอ เพื่อให้ภาพมันชัดขึ้นคมขึ้น เลนส์ตรงนี้ก็เปลี่ยนเองได้นะ อันนี้ replacement lens kit ถ้ามันแตกหรือจะเปลี่ยนเป็นฟิลเตอร์เนี่ยก็คือมีตัวเปลี่ยนเลนส์แยกมาต่างหากนะครับ ความเร็วในการชาร์จนะครับศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยยี่สิบ นาทีศูนย์ถึงร้อยเนี่ยสามสิบห้า นาที ข้างในมีอะไรให้ให้บ้างนะครับ มีอันนี้กล้องหนึ่งอันเปิดมาเจอกล้องก่อน อันนี้มีอะไร มีเคสนิ่มๆกันกระแทก และในเคสนี้ก็มีสายชาร์จให้อันหนึ่งนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะ ข้างในเนี่ยมีตรงนี้แบตเบิดเลยใส่ได้ ซื้อแบตเพิ่มมาใส่ได้นะครับ รูรับแสงของอันเนี้ย เอฟ สองจุดศูนย์ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ถือว่าโอเคแล้วสำหรับ Action Cam ขนาดนี้ โหมด Pure Video ของ Insta สามหกศูนย์เนี่ยคือโหมดที่สามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี เวลาแสงมันจะแซดๆเราก็เอาตัวฟิลเตอร์ เอ็น ดี filter เนี่ยมืดเนี่ยใส่เข้าไปถ่ายได้อีก แล้วเวลาแสงมันตกเนี่ยเนื่องจากมันมี เอ ไอ ประมวลผลเนี่ย Pure Video เนี่ยมันทำให้ถ่ายในที่ที่หลังจากที่มืดแล้วเนี่ยยังถ่ายได้ไม่ขุ่นไม่มี noise นะครับ มีตัวป้องกันลมตัดลม เพราะฉะนั้นเสียงปุ๊บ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 เนี่ยไม่มีพูดกับไมค์ได้เลย เซนเซอร์ใหม่ของตัว X ห้า เนี่ยเขาบอกว่าใหญ่กว่าตัวเซนเซอร์เก่ารุ่น X สี่ เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าใหญ่กว่าเท่ากว่า ซึ่งเซนเซอร์ยิ่งใหญ่แปลว่าเรื่องแสงน้อยไม่มีปัญหาภาพคมชัดขึ้น สามารถที่จะ crop ทำอะไรได้มากขึ้นเพราะเซนเซอร์มันรับแสงมาเยอะนะครับพูดไปพูดมาเดี๋ยวยังงงว่าตัวนี้ก็คือตัว X สี่ ของผม หน้าตานี่แทบจะเหมือนกันเลย ด้านข้างนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่จะเอาของออกตรงนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ปุ่มก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ตัวนี้ตัว X ห้า นะ หน้าจอพอๆเดิมเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้ลงน้ำลึกได้ X ห้า ได้ประมาณ สิบห้า เมตร ตัวเก่าได้ สิบ เมตร ก็ไม่รู้จะลึกไปขนาดไหน สิบ เมตรนี่ลึกมากนะเว้ย แล้วก็ระบบกันสั่นใหม่ Flow State Stabilizer สามจุดศูนย์ เอ ไอ Enhanced ภาพจะนิ่ง ต่อให้คุณทำอะไรสั่นสะเทือนแค่ไหนเนี่ย มันจะดูเหมือนคุณยืนอยู่นิ่งๆ ไม่สะเทือนเลย ตัวใหม่อัปเดตกว่าตัวนี้นะครับ ขนาดจริงๆแล้วมันก็พอๆกัน น้ำหนักก็ พอๆกัน แบตอึดกว่าเยอะ ดำน้ำลึกกว่าเยอะ เซ็นเซอร์ใหญ่กว่าเยอะ เสียงไมค์คมชัด เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนตัดเสียงลมได้มากกว่า ชิปเป็นแบบ Triple Chip เอ ไอ ประกอบไปด้วยชิป เอ ไอ ห้า นาโนเมตร และชิปภาพ สอง ตัว คุณไปรวมกันทั้งหมดเนี่ยแปลว่าอะไรคุณไปเปิดดิกแล้วไปหาเอาเองแล้วกันนะครับ กูงง ผมคงใช้ไปไม่ถึง กูงงมากเลย เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะดีกว่า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สี่ โอเคนะไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าใครอยากจะดำน้ำลึกกว่านี้ ใครถ่ายกลางคืนมากกว่านี้ ตัวนี้ดีกว่า พูดได้ง่ายตัว X ห้า เนี่ย เอ ไอ เข้ามาช่วยเป็นหลัก จึงทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเนียนขึ้นดีขึ้นง่ายขึ้น ส่วนไมค์เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ โอ้ นี่นี่นี่ไมค์มีเคสให้ด้วยนะ ที่ดึงเคสก็ดีมากเลย ดีกว่ากระเป๋ากูอีก เปิดมา โอ้ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี เสียบเข้ากับมือถือ เสียบเข้ากับกล้องทั้งหลาย เสร็จได้เลยนะครับ นี่คือตัวไมค์อันนี้คืออะไรแม่เหล็กมั้ง ใช่ Dead Cat ใส่ไว้แล้วมันจะได้ไม่มีเสียงลมเข้ามานะครับ ยู เอส บี ที่ชาร์จ โอ้ มีที่คล้องคล้องแขนด้วย สมมติอย่างนี้ติดปั๊บ คุณต้องการจะพูดใช่ไหม ก็คล้องอย่างนี้ พูดไปเรื่อยเลยอย่างนี้ โอ้ เฮ้ย ไงวะ เอ้ย สบายดีเปล่าวะเนี่ย อันนี้พูดได้เรื่อย ดีเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าระยะของไมค์เนี่ยมันคำนวณมาแล้วว่าระยะที่มันห้อยเนี่ยมันเก็บเสียงได้โอเคนะครับ เนี่ยดีมากเลยนะโหจ๋าว่าชาร์จอย่างเงี้ย ยู เอส บี เอ แปะเลย ไม่ต้องเสียบ ปุ้ม ชาร์จเลย โอ้ มีตัวหนีบด้วย แล้วก็แม่เหล็กตรงนี้ โอเค Mic Air Insta สามร้อยหกสิบ นะครับ ใช้ได้ทีเดียว สิบ ชั่วโมง สามร้อย เมตร คุณเดินเล่นที่ไหนก็ได้ สามร้อย เมตร ได้ยินหมดนะครับ บันทึกเสียงที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ที่ ยี่สิบสี่ บิต ผมไม่รู้ว่ามันขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าถ้า ยี่สิบสี่ บิต ในสมัยเราอัดเสียงเนี่ยถือว่าสูงมาก ข้อมูลค่อนข้างจะเยอะ ไอเนี้ยเหมาะกับมือถือ เราพกไอ้นี่ไปอีกตัวจบเลยเสียบตูดมือถือปั๊บ แล้วก็พูดคุยไปเรื่อยเลย ถ่ายมือถือได้เลยง่ายๆนะครับ โอเค อีกอันหนึ่งคืออันนี้ อันนี้ไม่มีปลอกเพราะอะไรเพราะผมซื้อเอง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro สอง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ อันนี้คือ Action Cam Typical เลยคือคือแบบ Action Cam ดั้งเดิมเลย Flip Screen สามารถดูเซลฟี่ได้เหมือนกัน ข้อสำคัญที่ผมซื้อตัวนี้เพราะผมชอบแบรนด์นี้มากก็คือ Leica ที่ใช้เลนส์ Leica ถ่ายนะครับ แล้วก็ Color Science ก็น่าจะมีของ Leica เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันจะคลาสสิกมากผมชอบมาก ภาพที่ได้เนี่ยเป็นภาพแนวแบบ Leica มุมกว้างเลยนะครับ ผมเปิดให้ดู เห็นไหมห้าสิบ เมกะพิกเซล หรือจะไปที่ สิบสองจุดห้า ก็ได้ มันสามารถที่จะซูมได้นะครับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แคบได้ Color Science จะให้ดูเนี่ยมี Leica Leica Natural Vivid Warm Vintage Orange มีหลายแบบให้เลือกนะครับ เซนเซอร์ ซีมอส หนึ่งทับหนึ่งจุดสาม นิ้ว นิ้วกว่าเนี่ยใหญ่กว่ามือถือ ยิ่งเราได้เซนเซอร์ใหญ่เท่าไหร่แปลว่าจะยิ่งดีนะ วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ แปด เค สามสิบ เฟรม โหมด Active เอช ดี อาร์ ได้ สี่ เค หกสิบ เฟรม ไอตัวนี้หรือตัวไอ X ห้า เนี่ย หรือไอตัวจิ๋วเนี่ย มันจะมี Pure Video ซึ่งมี เอ ไอ ชิปอยู่ ซึ่งมันจะทำให้ถ่ายในที่มืดได้ดี ภาพจะคมชัดขึ้น ตัวนี้ใส่ Fast Grip ได้ แถมให้ตัวนี้แค่เสียบ ได้ละไม่ต้องมานั่งไขอะไรแจ๋วเลยนะครับ ไอ้นี่เป็นกล้องที่ดีมากเลยนะครับ Slow motion ก็เป็น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มี time lapse สั่งด้วยเสียงได้นะครับ โดยไม่ต้องจับเลยก็ได้ เฮ้ย ถ่ายดิ ถ่ายเลยทีเดียวนะครับ สามารถกันน้ำได้ สิบสอง เมตร ใส่เคสก็ลงได้ เล่นในน้ำได้ แล้วก็ถ่ายในน้ำก็ได้ มีการสะเทือนกันสั่นนะครับ ข้อดีเลยที่ผมซื้ออันนี้กันหนึ่งลืมพูดไป ไอ้ตัวเนี้ยผมใช้แล้วก็ถ่ายยาวๆเนี่ยไม่ heat สาม ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเต็มๆ ไม่ heat ไม่ตัด ชาร์จเร็วนะครับ จากศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย สิบแปด นาทีคุณถ่ายต่อได้เลย อ่ะ แจ๋วมากแต่ละอัน Product ในวันนี้นะ Insta สามหกศูนย์เนี่ยมัน top form มากนะครับ หลังๆเนี่ยผมซื้อตัวนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วซื้อตัวนี้ไปแล้วตัวหนึ่งของผมเอง ตัวนี้ของผมเองอภิธนาการมาให้ผมอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้และตัวนี้ ไอ้สามรุ่นนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ สาม ตัวนี้ผมชอบตัวไหนผมชอบทุกตัว เพราะว่ามันใช้คนละฟังก์ชันกัน ตัวนี้เหมาะมากเวลาเดินทางไปเที่ยวโดยที่ผมไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ถ่าย เราถ่ายโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะรู้ว่าเราถ่าย เพราะบางทีเราจะถ่ายอย่างเงี้ยคนมันเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยมึงถ่ายกูวะ action เขาจะเปลี่ยนเขาจะไม่ธรรมชาติ ไอ้ตัวนี้เวลาผมดำน้ำหรือเล่นกับลูกในน้ำหรือให้ภรรยาถือถือค้างไว้เลยกับ stick ถือไปเรื่อยๆ แล้วค่อยมาตัดต่อก็ได้ อันนี้ก็ชอบ ไอ้ตัวเนี้ยเวลาต่อกับไม้มันคือตัวเนี้ย selfie stick เนี่ยจะไม่เห็นไม้ ส่วนอันเนี้ยเหมาะกับการถ่ายรูปสำหรับผมนะ ผมซื้อมาเพราะว่าอยากจะถ่ายรูป แล้วก็ action cam ก็ได้ แต่ fix อยู่ที่มุมหนึ่ง ไอ้ตัวเคสนี่เป็นการออกแบบที่ดีมาก สาม ตัวนี้ผมว่าอยู่แจ๋วๆเลย มันมีแอปของตัว Insta สามหกศูนย์ ด้วยนะครับ โยนไฟล์เข้าไปในแอปเนี่ย เอ ไอ มันตัดให้เลย ข้อดีก็คือว่าเมื่อมันมีแอปลิงก์อยู่นะครับ เราสามารถที่จะวางตรงนี้แล้วก็ให้มันขึ้น preview ที่ตัวแท็บเล็ต เพราะมันใหญ่ เราก็ขยับไอ้นี่ไปหลังกล้อง แล้วก็ดูซิว่าเวลาเราพูดเนี่ยมันโอเคเปล่า ใช้เป็นมอนิเตอร์ให้ดูตัวเอง ผมว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นทำคอนเทนต์หรือถ่าย Family Video ทั้งหลายเนี่ยมันง่ายมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ ราคาแต่ละอันเนี่ยรวมไปรวมมาเนี่ยกล้องใหญ่ที่ผมใช้ยังแพงกว่า ไม่รวมเลนส์ถ่ายมาได้มุมสนุกสนุกสามารถที่จะมีความจำสำหรับตัวเองว่าอดีตเราเคยทำอะไรมาบ้างกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงแม้กระทั่งคอนเทนต์นะครับเริ่มต้นได้ง่ายๆ กับคุณภาพเดี๋ยวนี้ดีมากแจ๋วมาก ขอบคุณ Insta สามหกศูนย์ ที่ส่งมาให้รีวิวหมดนี่เลยนะครับ ขอบคุณมาก ใครที่สนใจอยากจะให้ผมรีวิว product ใหม่ๆ อัปเดตยังไง ผมมีทีมงานที่ทำงานหนัก แล้วก็ใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมาย อยากจะให้พวกผมรีวิวเชิญส่งมาได้นะครับ มาบอกซิว่าข้อดีมันคืออะไรบ้าง แล้วก็บ่นเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เป็นพิธีนะครับ มันน่าจะพัฒนาอะไรไปบ้างนะครับ แต่เท่าที่รู้ตอนนี้มันทุกอันสำหรับ Insta สามหกศูนย์ ครับ